เอิญจะไปก็ได้ แต่เสื้อตัวนั้น นัดเป็นคนซื้อ
เอาไป
เสื้อตัวนั้น นัดก็เป็นคนซื้อ
เอาไป
กระโปรงตัวนั้น นัดก็เป็นคนซื้อเหมือนกัน
พอใจหรือยัง
เนี่ยอยากไปจากนัดขนาดนั้นเชียวเหรอ ได้ กระเป๋าใบนี้ นัดก็เป็นคนซื้อ
อยากได้มากนะใช่ไหม เอาไปเลย
โอ๊ย รองเท้า นัดก็เป็นคนซื้อให้เอิญ วันเกิดของเอิญไง
อยากได้มากนะใช่ไหม เอาไปเลยเอาไปให้หมดเลย
เดี๋ยวก่อน
อะไรอีก
เสื้อในที่เอิญใส่ นัทก็เป็นคนซื้อ
หน้าไม่อายจริงๆแค่เสื้อในก็ยังจะมาขอคืนอีก
นัทไม่อาย ถ้าเอิญกล้าถอด เอิญก็ถอดมาคืนนัทสิ
เท่าไหร่ เดี๋ยวเอิญเอาเงินให้
นัทไม่ได้ต้องการเงิน นัทต้องการ ต้องการเอิญ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้เฮงซวย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
นัดมาทำไม
เอิญ เรามาคืนดีกันเถอะนะ
ไม่
เอิญน้าขอร้องล่ะ น้าร้องไห้แล้วนะ
ร้องไห้
อืม
ร้องไห้เหรอ ไหนลองร้องให้เอิญดูหน่อยสิ
เออ เออ
อ่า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 พอแล้วพอแล้ว เอิญไม่แกล้งนัดแล้ว เข้ามาก่อนสิ